สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ผมได้มามีโอกาสมาไม่ใช่มีโอกาสหรอกครับ เป็น คือช่วงเนี้ยนะครับ ผมสังเกตจากคลิปที่ผมลงไปเนี่ยนะครับ มันจะมียอดผู้ติดตาม น้อยมากนะครับ บางวันไม่มีสักคนก็มีนะครับ ผมว่าน่าจะเกี่ยวกับ เรื่องถ่านนะครับ เรื่องเตาดินเนี่ยเราจะสร้างเป็นอุตสาหกรรมยังไงอะไรยังไง พอดี รายละเอียดของวิดีโอเนี่ย <coughs> มัน ไปมีแต่เรื่องของส่วนประกอบซะมากกว่านะครับ อันนี้ผมเป็นไอเดียผมนะ ผมคิดเอาเอง แต่ถ้ามีใครที่พอจะทราบเรื่องพวกนี้นะ ก็ช่วยแชร์กันหน่อยครับ ว่าการทำผู้ติดตาม ให้สนใจเนี่ย คือ ในไอเดียของผมนะครับ ผมมองว่า เราต้องตั้งเป้าหมายก่อนนะครับ คือตั้งจุดประสงค์ว่างั้นเถอะจุดประสงค์ของการ ทำ channel เราขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไรนะครับ ทีนี้เราไปเน้นแต่เรื่อง Subscribe หรือ ยอดวิว เวลาวิว เพื่อให้ผ่านเกณฑ์ของ Google ของ YouTube อะนะหรือเรื่อง TikTok เรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ดี มันจะเป็นของ Business แล้วรูปแบบของ Business นะครับ อันนั้นผมก็พอจะเข้าใจและพอทราบอยู่นะครับ ก็เลย วันนี้ก็ได้มาอยู่กับตัวเอง นะครับ ผม ขอแชร์นิดนึงนะครับ ในการที่ทำ location เนี่ย บางคนก็อาจจะมองว่ามันช้านะครับของผมนะ มันช้าแล้วค่อนข้างจะ คือ มันเหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะบ้านๆเกินนะครับ แต่ทีนี้จุดประสงค์ของผมเนี่ยคือ ผมอยากจะ ให้ ประสบการณ์ของผมเนี่ยนะครับ ไว้ให้คนอื่นดูสร้างอะไรให้เขาสักนิดก็ยังดีนะครับ ในเมื่อเราเกิดมาอยู่บนโลกด้วยใบนี้แล้วนะครับ และอีกหน่อยเนี่ยเราก็ต้องจากไป เพราะยังไงเนี่ยมันไม่มีใครอยู่ ถึงอยู่เป็นล้านปีมันก็ต้องจากไปถูกไหมฮะ มันไม่มีใครเป็นอยู่จน จักรวาลสลายเงี้ยมันไม่มีหรอกฮะมันก็ต้องไปตาม วัฏกรรมของ จะเรียกเป็นอะไรดีอะคำศัพท์ก็คือเราสื่อสารกันเนี่ยเรื่องคือเป็นภาษานะครับ สื่อสารแล้วก็ให้เข้าใจ ใครมีไอเดียอะไรก็ลองแชร์กันดูนะครับ วันนี้ก็คือเราจะมาทำพื้นนะครับเนี่ยพื้นเนี่ยเราใช้ไม้ไผ่แล้วก็ตัด เนี่ยผมก็ทำเองแหละ ระหว่างการทำเนี่ยเราก็เก็บเขาเรียกว่า ยกตัวอย่างให้ดูนะครับไอ้ผมไม่เคยทำนะผ่าไม้ไผ่เนี่ย เราก็ลองทำดู แต่ทีนี้บางคนเนี่ยเอาให้เป็นลูกเป็น เรื่องการทำงานนะครับ ผมบอกก่อนว่า ที่มีหลายๆท่านอาจารย์หลายๆท่านหรือนักปราชญ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือคำ สุภาษิตอะไรก็แล้วแต่เขาจะ บอกว่า สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่ามือคำ สิบมือคำไม่เท่าลองทำดูนะครับ มันจะมี action เนี่ยมาตามหลัง ก็คือสุดยอดของการทำการลงมือทำลงมือทำเนี่ยมันทำให้เกิด skill คือทักษะนั่นแหละนะครับ ยกตัวอย่างก็ได้นะครับเนี่ยในกรณีผม ทำไม้เนี่ยเห็นไหมโครงสร้างเนี่ยอันนี้เป็นเหล็กถูกไหม เป็นเหล็กแล้วก็ตัดแล้วก็เชื่อม พอดีผมก็พอเป็นนะครับ เรื่องเชื่อมโลหะนะก็ได้จากการเผาถ่านนี่แหละก็หัดดู ลองฝึกดูนะแต่ผมยกตัวอย่างเรื่องพื้นนี่แหละ นะครับ ถ้าเรื่องไหนที่เรา advance แล้วเนี่ยนะเราก็ทำ เนี่ยเป็นโครงสร้างแบบนี้แป๊บเดียวนะครับ เวลาคือระยะเวลาแหละมันแป๊บเดียวแล้วก็คุณภาพมันก็โอเคถูกไหม นะครับส่วนเรื่องพื้นไอเนี้ย ถ้าเราไม่เคยทำ มันจะแตกต่างกันนะครับคนที่ช่างสังเกตกับคนที่ไม่สังเกตอะไรเลยนะครับคนช่างสังเกตเนี่ยเขาผมไม่ได้ว่าตัวผมนะ เราก็ฝึกเอานี่แหละ สังเกตแล้วก็ทำ อย่างการในเนี่ย เกลาไม้อะไรไม้เนี่ย ว่า ทูที่เป็นเครื่องมือเราเนี่ยอย่างขวานอย่างมีดอะไรเงี้ยเราทำยังไงล่ะ นะครับ ถ้าใคร <laughs> ไม่ชอบคลิปแบบนี้ก็ <laughs> ถ้างั้นก็ลองฝึกดูนะครับดูยาวๆแล้วก็ ลองคิดไปตามผมหรือถ้าตรงไหนแย้งก็ได้นะครับไม่เป็นไร นะก็คือเนี่ยมีเครื่องมืออะไรมั่งแล้วเราก็ลองทำดูนะครับ ทำไปคิดไปนะครับว่าทำยังไงล่ะให้มันไม่ใช่ว่าเร็วอย่างเดียวนะมันต้องมีคุณภาพนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะมีคุณภาพก็คือคุณภาพนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีมาตรฐานคุณภาพมาตรฐานนี่คือเป็น standard กลางๆนะ เราจะทำไงให้มันพัฒนาเป็นสุดยอดเงี้ย มันมีสุดยอดก็มีสุดยอดอีกเชื่อผม ถ้าพัฒนาไปเรื่อยๆอันนี้คือเรื่อง skill เรื่องทักษะนะที่เราฝึกนะครับผมยกตัวอย่างเรื่องพื้นเนี่ย นั่นแหละ แล้วผมก็มามองถึงตัวเองนะครับ ในเมื่อก่อนนี่เป็นพนักงานเป็นอะไรก็ ผมบอกกันนะ basic salary ผมเมื่อสักเกือบ20 ปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมากเลยแหละ ถ้าเทียบกับสมัยนี้ผมว่าผมก็ยังเยอะอยู่นะครับ อันนั้นคือเราเป็น ทักษะของลูกจ้างถูกไหมฮะ เรา คล้ายๆว่าเราอยู่ในบล็อกนึง เขาให้เราแหละไปทำงานให้เขา มันเป็นเฟืองตัวนึงแหละ เพราะขับเคลื่อน องค์กรเข้าไป นะครับ สิ่งตรงนี้ผมไม่ใช่ว่าผมเพิ่งเป็นตอนอายุ50นะ ผมคิดมาตั้งแต่ผมทำงานได้ 3-4 ปีแล้วนะครับว่าทำยังไงเราจะขับเคลื่อนด้วยตัวเอง แต่เมื่อก่อนเนี่ยคือเราอยู่แต่ในห้องแอร์ใช่ไหมล่ะ ก็ไม่เคยมา อันนี้บางคนก็ใช้คำศัพท์อีกนะตกระกำลำบากนู่นนี่อะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นคนมนุษย์นี่แหละครับมันให้ความหมายเองนะครับ มันเป็นภาษาไง ผมบอกก่อนนะภาษาที่ได้ยินกันแล้วก็ มี vision ก็คือการมองเห็น การรับฟัง แล้วก็แปลไปสู่สมองเส้นทางของการ วิเคราะห์อะไรของคนแต่ละคนเนี่ยมันจะแตกต่างกันก็เรื่องพวกนี้แหละ ผมพยายามจะสื่อสารให้รู้ว่าเนี่ย แม้แต่ทั้งความหมายอะไรที่เราให้อ่ะ นะครับผมถามกันว่าเนี่ยอย่างไปตัดฟืนใช้เลื่อยตัดฟืนหามฟืนแบกฟืน เราไปให้ความหมายมันว่า เฮ้ยลำบากว่ะเหนื่อย เหนื่อยไหมคำว่าเหนื่อยเนี่ยผมบอกว่าผมถามว่ามันได้อะไร ถูกไหมเราให้ความหมายเหนื่อยมันมีนะ try it เหนื่อยเอาภาษาอะไรก็แล้วแต่ภาษาจีนเนี่ยชงเชงชงเชงอะไรก็แล้วแต่คำว่าเหนื่อยเนี่ยพอได้ยินคำว่าเหนื่อยเนี่ยไม่ต้องไปดูคลิปดูอะไรหรอกครับเพราะว่าทุกคนอ่ะคือที่เขาสร้างคลิปสร้างอะไรเนี่ยคือเขาก็มองเห็นแล้วแหละ แต่เขามองเห็นด้วยตัวเองไงแล้วก็เขาก็พยายามมาแชร์ เพื่อจุดประสงค์อะไรก็เรื่องอันนั้นเรื่องของคนแชร์ถูกไหม อยากให้เพื่อนรู้หรืออยากจะทำคอนเทนต์ทำนู่นนี่ก็เรื่องของอันนั้นเรื่องของเขาครับ ก็คือเขาเจอไง อย่างผมก็เหมือนกันเนี่ยอายุย่าง51แล้วนะครับ ก็เจอว่า จริงๆมันให้ความหมายเอง ตัวเจ้านั่นแหละตัวมึงนั่นแหละนะครับให้ความหมายเอง ให้ความหมายก็ไป เนี่ยเห็นหลังคาผมไหมที่ผมเอา หินไปทับไว้นะครับเพราะว่ามันยิงตามโครงเก่าไม่ได้โครงเหล็กมันเรายิงสกรูไม่ได้ยึดไม่แน่นนะครับ ไอเดียของลุงคุณลุงก็ เอาก้อนหินไปทับนะครับ แล้วก็กว่าที่จะทับเนี่ยเราลองมีไอเดียดูว่าทำยังไงให้หินสองก้อนเนี่ยมันล้างกันบ้างเราก็เอาลวดมัดครับ แต่หินเนี่ยผมก็เคยทับนะผมก็เคยเมื่อก่อนเคยไปทำมะเขือเปราะอยู่ที่ปากช่องนะครับ ก็ใช้ทับมันก็ไม่เป็นไรนะครับน้ำหนักมันแล้วลมมา แต่ในกรณีที่เนี่ยอย่างเอาลวดไปล้างไว้ด้วยเนี่ยมันก็ดีขึ้นถูกไหมเนี่ยไอก็คือเนี่ยคุณว่าคุณเก่งคุณอะไร คุณก็มองข้ามเรื่องพวกนี้ไปนะครับแล้ว มีบางคนมาฉุกให้เราคิดเราคิดตามเนี่ย มันก็ดีขึ้นนะ มันก็ดีกว่าเดิมว่างั้นเถอะเอาไปวางเฉยอันนี้ผมยกตัวอย่างนะ อย่ารำคาญนะครับเพราะว่ามันมีอะไรที่ มนุษย์อ่ะมันมองเห็นนั่นแหละนะครับแล้วก็พวกเราเนี่ยครับอยู่บนโลกนี้มันไม่ได้นานหรอกผมบอกให้เนี่ยผมมองย้อนกลับไปเนี่ยผมมีเพลงหนึ่ง เนี่ยก็หาว่าผมไล่ยาวแล้วถูกไหมฮะแต่ลองคิดตามนะครับ มันมีบทเพลงหนึ่งน่ะผมเนี่ยฟังดู ก่อนที่เขาจะตายเนี่ยนะครับ พอดีเขาเป็นคนที่เขียนเพลงเก่งนะผมไม่รู้ว่าที่เขาเล่าเนี่ยมันจริงไม่จริงอันนั้นไม่ช่างเขานะครับ ผมว่าจับดูว่าเนี่ย คนแก่ครับกำลังจะตายด้วยโรคมะเร็งหรืออะไรเนี่ยนะครับ แล้วเขากลับมาคิดว่า ทำไมอยากไปไหนทำไมจะต้องรอให้พร้อมรอให้คนนั้นพร้อมคนนี้พร้อมแล้วถึงไป อยากบอกว่ารักใครทำไมไม่บอก ตอนนั้นที่กำลังยังมีแรงอยู่ยังมีแรงขับเคลื่อนอยู่ตอนมันนอนติดเตียงเนี่ย เขากลับกันผมชอบตรงนี้ ไม่ได้คิด วันเวลาหลังความตายไม่ได้คิดว่ากูจะไปเกิดเป็นอะไรหรือเกิดหรือดับไปเลยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตามความคิดเห็นของแต่ละคน ตามทัศนคติหรืออะไร ของแต่ละคนนะครับมันไม่เหมือนกัน แต่ เขาบอกว่าไม่ได้มองวันเวลาหลังความตายนะครับแต่มองกลับไปยังอดีตที่เสียดายไม่ได้ทำก็คือไม่ได้ลงมือทำเหมือนกันเถอะนะครับมีอีกเป็นหมื่นคำถามเลยที่เขายังอยู่ในใจเขาอยู่ แต่เมื่อถึงเวลาไปตรงนั้นแล้วน่ะ ผมถามว่าอ้าวแล้วมันมา ลำพันลำเพ้อลำพันอะไรเราก็ลองมองดูดิครับว่าคนคนหนึ่งน่ะเขายังเป็นอย่างนั้นวันหนึ่งน่ะเราอาจจะไปอยู่จุดนั้นปุ๊บ หรือเราอายุสัก55เงี้ย แล้วถึงวันนั้นจริงๆ บางคนยังไม่ได้ทันได้คิดอะไรหรอกไม่ได้เสียดายก็ไปก่อนเนี่ยงั้นก็ดีไปนะครับอุบัติเหตุมั่งอะไรมั่ง แต่ถ้าพวกไหนที่ติดเตียงแล้วมานั่งนอนคิดกูขยับตัวไม่ได้แล้วจะไปทางไหนล่ะทีนี้ ถูกไหมฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเสียดายกันทุกคนแหละนะครับ อันนี้ยังไม่พูดเรื่องศาสนานะ <laughs> ที่พูดยาวๆไม่ใช่อะไรผมก็อยากสื่อสารนะครับให้ ชาวโลกด้วยกันเนี่ยรับทราบว่า ความเห็นของมนุษย์คนหนึ่งเศษเสี้ยวของเศษเสี้ยวโคตร ยิ่งกว่าฝุ่นอีกนะครับของชีวิตเราเนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกับจักรวาลเนาะจักรวาลเรายังไม่รู้เลยว่ามันสิ้นสุดตรงไหน แต่หมายถึงว่าเนี่ยชีวิตมนุษย์เนี่ยไลฟ์สไตล์ของ เนี่ยมนุษย์เนี่ยคุณไม่ต้องไปแบ่งแยกหรอกว่าชาติไหนอะไรยังไง มันจะมี factor หลายตัวมากนะครับบางประเทศนี่เขาก็วุ่นวายเรื่องสงครามเรื่องนู่นเรื่องนี้แต่บ้านเราเนี่ยคือมันดีนะครับ ไม่ใช่ว่ามันมองโอ้ยรัฐบาลเป็นงูไม่ใช่คุณเสียเวลาเปล่าคุณมาพัฒนาตัวเองเนี่ยครับผมว่าดีสุดแล้วนะครับ คุณลองมองกลับไป กับคนที่เขาไม่มีโอกาสทำแบบเราเนี่ย เยอะแยะนะครับ ประเทศบางประเทศนี่แทบจะต้องวิ่งวิ่งตลอดเนี่ยไม่วิ่งก็ตายนะครับ อย่างนั้นนะคุณอยากจะสร้างเตาเผาถ่านสักที่หนึ่ง ทำไงอ่ะ ก็ต้องรอถ้ามีชาติใหม่ก็คงจะเกิดชาติใหม่แหละ ถ้าไม่มีเมื่อตายแล้วดับไปเลยเป็นปุ๋ยเป็นอะไรไปก็ นั่นแหละผมก็ว่าแต่ละ factor ของแต่ละที่เนี่ยจะไม่เหมือนกัน มองง่ายๆเลยครับนะครับอย่าง location ที่ผมจะทำเนี่ย มันจำไว้นะครับผมขอบคุณมากสำหรับผู้ติดตามแล้วก็ผู้รับชมคลิปผมนะ ดูไว้นะครับว่าเนี่ยวันหนึ่งมันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะแต่ละคลิปที่ผมเห็นว่าเขาจะเอาแต่ผลลัพธ์นะครับเวลาทำอะไรแหละปุ๊บเขาจะถ่ายแต่ผลลัพธ์ว่า สมมติว่าสมมุตินะ อันนี้สมมุติเพราะว่ามันยังไม่เกิดนะฮะเพราะว่า อี fact เนี่ยคือ fact ความจริงเนี่ย มันยังไม่เกิดยังไม่มีไง มันเป็นเค้าโครงใหญ่เลยโกดังใหญ่อะไรใหญ่ปุ๊บไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยผมเล่ามาว่าโอ้เมื่อก่อนนี้ผมเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้มันไม่มีให้เห็นไงครับ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าตาม การจัดทำคลิปจำอะไรเนี่ย หรือทำข้อมูลอะไรสักอย่างเนี่ยมันเขาเรียก reference ถูกไหมครับจุดอ้างอิง ยิ่งอ้างอิงข้อมูลที่เขาเป็นพื้นฐานข้อมูลที่งสถาบันหรือสถาบันหรือองค์กรใดเป็นคนรับรองเนี่ยทั้งที่ข้อมูลตัวนั้นอาจจะเป็นข้อมูลเท็จก็ได้นะ แต่แปลกนะถ้ามีคนรับรองงั้นมี reference ดีๆเนี่ย คนเชื่อเพราะว่าเขาเคยทำมาเป็นล้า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 นอย่างเงี้ย ล้านล้านที่เขารับรองไปอ่ะมันจริงซะเกือบหมดเงี้ย เขาก็เชื่อละถูกไหมฮะ อย่างผมนี่มันไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี reference ตรงนั้นนะครับแต่ผมจะสร้างวันหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งพอถ้ามันประสบความสำเร็จอันนี้ไม่สมมุติแล้วนะ ประสบความสำเร็จตามที่ผมวางไว้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นความเชื่อถือแล้วทีนี้นะครับ เป็น reference ได้แล้ว อันนั้นคือถ้ามีโอกาสทำไปถึงตรงนั้นนะอันนี้ผมกำหนดแล้วนะครับ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าชีวิตเรา มันจะไปสิ้นสุดตรงไหนนะครับ โอเควันนี้ก็ไล่ซะยาวเลยนะครับแชร์ความคิดเห็นหลายๆอย่างนะครับ เนี่ยอย่างเรื่องห้องน้ำเรื่อง สถานที่พัก รับยางรับอะไรรับไม้ยางนะครับเพื่อจะเอามาทำ Activate Charcoal เราเนี่ยแหละแล้วก็กำหนดมาตรฐานเนี่ยผม จะทำมาตรฐาน4สเปคนะครับเพื่อการตลาดลุยกันให้มันเป็นรูปเป็นร่างแล้วอย่างไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องข้อมูล นะครับเพราะว่าผมก็เคย มีการเก็บข้อมูลอะไรเยอะแยะนะครับหมายถึงว่าการทำงานที่ฝึกเรามาแหละมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับก็ขอบคุณทุกที่ทุกย่างก้าวที่เราผ่านมานะครับคนที่สอนคนที่สั่งคนที่ดูถูกเหยียดหยามก็เยอะแยะก็นั่นก็เป็นครูหมดแหละฮะ คนที่ก็แต่ละคนก็อารมณ์ไงฮะอารมณ์แต่ละวันอารมณ์ตัวเรายังมีเป็นร้อยๆอารมณ์เลยถูกไหมครับนะเราก็ไม่ต้องไปอะไรมากนะยิ่งปล่อยวางได้เร็วมันก็ยิ่งดีนะครับแล้วเอาเป็นสิ่งที่สอนเรานะครับ โอเค วันนี้ <laughs> ไล่ยาวนะครับความในใจอยากจะให้เพื่อนๆนะครับผู้ติดตามแล้วก็ผู้ที่มารับชมเนี่ยครับ ผมก็ จะทำไปเรื่อยๆแหละฮะคลิปแบบเนี้ยถึงผมจะไม่ผ่านเกณฑ์ของ YouTube อะไรก็ปล่อยไป นะครับเพราะว่าเวลาเนี่ยเราจะต้องเอามาทำตรงนี้ ที่ว่าไม่ได้ทำคลิปเรื่อง การเผาถ่านเลยตอนนี้ก็คือว่า หุ้นส่วน partner เนี่ยครับ ของคุณลุงเนี่ยแกก็มีงานของแกนะครับเราก็ต้องไปช่วยนะครับเก็บเงาะเก็บทุเรียนเก็บนู่นเก็บนี่เพื่อขายแล้วก็เอามาเป็น budget ในการลงทุนทำสิ่งที่เราฝันไว้แล้วก็วาดไว้นี่แหละนะครับ ทุกคนมีความฝันหมดแหละครับ อยู่ที่ว่า big dream ของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันแค่นั้นแหละวัตถุประสงค์ต่างกัน ที่ผมแชร์นี่คือบางสิ่งบางอย่างก็พูด นั่นก้าวก่ายอะไรใครก็ขอโทษไว้ด้วยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ อะไรดีๆจากสังคมโซเชียล เน็ตเวิร์กเนี่ยแหละนะ ดูไปแล้วก็เก็บความรู้ตรงไหนเราเป็นความรู้เรามันจริงไม่จริงเนี่ยทดลองเลยนะครับทดสอบทดลองเลย นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ